ปืนไรเฟิลหนักอึ้ง แต่สองมือของผมสั่นเทิ้ม จนความเย็นของเหล็กกล้าเป็นสิ่งสุดท้ายที่รู้สึกได้ ผมยืนอยู่ตรงขอบระเบียง หลบหลังเสาไม้ผุๆและจ้องมองออกไป อากาศยามเช้าในเดือนพฤศจิกายนเหนือหุบเขาแห้งแล้งและหนาวเหน็บ แต่เหงื่อยังคงไหลซึมอยู่ใต้เสื้อกันความร้อน ผมรู้ว่านั่นไม่ใช่ มาลี ไม่น่าจะเป็นไปได้ ไอ้สิ่งนั้นยืนนิ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 50 เมตร ตรงขอบป่าต้นสนที่บิดเบี้ยว ใกล้กับที่ผมจอดรถกระบะทิ้งไว้ มันมีรูปร่างเหมือนร่างของเธอ มีความสูงเท่ากันเป๊ะ แถมยังสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีแดงที่ผมเคยห้ามไม่ให้เธอใส่เข้ามาในป่าสงวน เพราะมันสะดุดตาเกินไป แต่ท่าทางที่มันประคองศีรษะไว้ มุมคอที่ผิดธรรมชาติกำลังบอกบางสิ่งบางอย่างที่จิตใจของผมปฏิเสธที่จะยอมรับ ไอ้สิ่งนั้นไม่ขยับเลย มันเพียงแต่เฝ้ามองมาที่กระท่อม จากนั้นมันก็ส่งเสียง นั่นไม่ใช่เสียงของมาลี แต่มันคือเสียงของเธอ เป็นสำเนาที่สมบูรณ์แบบ แต่กลับกลวงเปล่า เหมือนเสียงที่ถูกบังคับให้ออกมาจากท่อที่เต็มไปด้วยทราย สมชาย หนาวเหลือเกิน คุณอยู่ไหน เสียงนั้นสมจริงจนทำให้ท้องของผมปั่นป่วน แต่ปากของสิ่งมีชีวิตนั้นไม่ได้เปิดออก ผมเห็นมัน ผมกำลังมองตรงไปยังใบหน้าของมัน ซึ่งดูเรียบตึงและถูกยืดออกเกินจริง เสียงเรียกนั้นออกมาจากกลางหน้าอกของมัน หรือจากด้านหลังลำคอของมัน แต่ริมฝีปากไม่ได้ขยับ ท่าทางที่ร่างกายโน้มลงเพื่อพยายามมองหาผมในความมืดของระเบียงนั้น ดูงุมงาม เหมือนแมลงที่พยายามปรับทิศทางตัวเอง ผมยกปืนไรเฟิลขึ้น น้ำหนักของเหล็กกล้าในตอนนี้เป็นสิ่งเดียวที่เป็นของแข็งในโลกนี้ กลิ่นกำมะถันที่ในตอนแรกอ่อนจาง ตอนนี้แรงขึ้นมาก ผสมกับกลิ่นดินเปียก นี่ไม่ใช่สัตว์ มันไม่ใช่คน ผมไม่สามารถยิงได้ แต่ถ้าผมไม่ยิง มันก็จะเดินข้ามลานมา และผมจะต้องเผชิญหน้ากับมันที่ประตู ผมคือสมชาย และเรื่องที่คุณเพิ่งได้ยินนี้ไม่ใช่เรื่องแต่ง ผมพบสามเรื่องเล่านี้ในส่วนลึกของฟอรัม ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในภาคเหนือของประเทศไทยโดยเฉพาะ เรื่องราวเหล่านี้อยู่ใกล้เคียงกับนิทานพื้นบ้าน แต่ความดิบของรายละเอียดและความบอบช้ำทางจิตใจที่ผู้เกี่ยวข้องเล่ามาบ่งชี้ว่า มีบางสิ่งที่จับต้องได้มากกว่า และน่าสะพรึงกลัวกว่า เกิดขึ้นจริง จุดที่เราจะเน้นในวันนี้คือเรื่องของผีแปลงกาย หรือวิชามนต์ดำในพื้นที่ห่างไกลทางภาคเหนือของไทย การพูดถึงวิชาเสด็จ ถือเป็นข้อห้ามอันตราย มันคือไสยศาสตร์มืดที่หมอผีร้ายฝึกฝน จนสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ หรือที่เลวร้ายกว่านั้นคือ เป็นใครก็ได้ เพียงเพื่อสร้างความหวาดกลัวและความตาย เราจะไม่ลงลึกในเรื่องของไสยศาสตร์ แต่เราจะเจาะลึกประสบการณ์ที่ดิบและทำลายล้างของการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นมนุษย์ แต่ไม่ใช่ เรื่องเล่าแรกคือของสมชาย ซึ่งคุณเพิ่งได้ยินไป เรื่องราวของเขาเริ่มต้นด้วยความปกติของการเดินทางไปล่าสัตว์ประจำปี ผมเช่ากระท่อมโดดเดี่ยวหลังนั้นใกล้กับตีนเขาภูเรือ ในเขตจังหวัดเลย มา5 ปีแล้ว มันคือที่หลบหนีของผม มาลีภรรยาของผมไม่ชอบความเงียบสงัดของเดือนพฤศจิกายน แต่ก็อนุญาตให้ผมมา ผมมีเสบียงสำหรับ10 วัน ตั้งใจจะล้มกวางสักตัวแล้วค่อยกลับไปใช้ชีวิตประจำวันที่เชียงใหม่ ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ 4 วันหลังจากที่ผมมาถึง ความเงียบสงัดก็ถูกทำลายลง เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมง ผมกำลังทำความสะอาดปืนไรเฟิลอยู่บนระเบียง มองออกไปยังหุบเขาที่ทอดยาว แล้วผมก็ได้ยินมัน เสียงนั้นเบา และชัดเจน มันคือรหัสของเรา มาลีจะผิวปากเพลงเก่าเพลงหนึ่ง เมื่อเธอต้องการให้ผมอยู่ใกล้ๆ มันเป็นเสียงเฉพาะตัว เป็นเสียงผิวปากที่ดังและเศร้าสร้อย และมันดังมาจากก้นหุบเขา อาจจะห่างออกไปราว1 กิโลเมตร ผมตัวแข็ง มาลีอยู่ที่บ้าน ห่างออกไป200 กิโลเมตร ไม่มีทางที่เธอจะมาอยู่ที่นี่ได้ ผมคิดว่าอาจจะเป็นการเล่นตลกของนายพรานคนอื่น แต่จังหวะของเสียงนั้นสมบูรณ์แบบ หัวของผมเริ่มเต้นตุบๆ ผมคว้าวิทยุสื่อสาร พยายามเรียกใครก็ได้ ความเงียบ ผมเดินลงไป ความอยากรู้อยากเห็น และความกลัวว่าจะมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับภรรยาของผม ว่าเธออาจขับรถมาและประสบอุบัติเหตุ บังคับให้ผมเดินลงไปตามทางลาดชัน การเดินไปยังจุดที่เสียงผิวปากดังมานั้นเป็นเหมือนนรก พื้นดินแห้งแล้ง เต็มไปด้วยต้นหนามและก้อนหินหลวมๆ เมื่อผมไปถึงบริเวณนั้น เสียงผิวปากก็หยุดลง ความเงียบกลับมา แต่ไม่ใช่ความเงียบตามธรรมชาติของป่า มันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัดและไม่เป็นธรรมชาติ ผมเห็นรอยเท้า ไม่ใช่รอยเท้าของผม ไม่ใช่รอยเท้าของกวางหรือหมาป่า เป็นรอยเท้าเปล่าของมนุษย์ แต่ร่องรอยบนพื้นทรายนั้น ยาวและแคบมากผิดปกติ โดยที่นิ้วเท้าโค้งไปข้างหน้าอย่างแปลกประหลาด ส้นเท้าจมลึก ซึ่งบ่งบอกถึงน้ำหนักที่ผิดปกติ ผมเดินตามรอยนั้นไปประมาณ 30 เมตรจนกระทั่ง รอยเท้าหยุดลงทันที และเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดูเหมือนรอยอุ้งเท้าของเสือดาว แต่ใหญ่กว่ามาก รอยอุ้งเท้าเดินเป็นเส้นตรง มุ่งหน้าไปยังกระท่อมของผม ความตื่นตระหนกเข้าจู่โจม ผมวิ่งกลับไป ขาของผมปวด หน้าอกของผมร้อนเผา ผมคิดได้แค่สองอย่าง สัตว์ประหลาดตัวนั้นอยู่ในบ้านของผม และมันกำลังสวมเสื้อผ้าของมาลี เมื่อผมกลับมาถึงลานกว้าง พระอาทิตย์กำลังจะตก และเงาของกระท่อมนั้นยาวและมืดมิด และแล้ว ผมก็เห็นร่างนั้น ใกล้กับต้นสน มันคือเสื้อแจ็คเก็ตสีแดง สิ่งมีชีวิตนั้นยืนนิ่ง เมื่อมันพูด ด้วยเสียงที่ว่างเปล่าเรียกชื่อของผม ความจริงก็พังทลายลง ผมไม่สามารถตอบสนองได้เป็นเวลา1 นาทีเต็ม เพียงแค่จ้องมองว่าไหล่ของมันดูใหญ่เกินไปสำหรับร่างกาย และท่าทางที่มันยืนพิงสะโพกในลักษณะที่ท้าทายแรงโน้มถ่วง มันไม่มีการหายใจ ไม่มีการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อใบหน้า มีเพียงการเลียนแบบเสียงเท่านั้น กลิ่นกำมะถันเพิ่มขึ้น มันเป็นกลิ่นที่ผมไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน เหมือนน้ำมันดินร้อนๆผสมกับเนื้อที่เน่าเปื่อย ผมเหนี่ยวไก ผมไม่รู้ว่ากระสุนโดนตรงไหน ผมรู้แค่ว่าเสียงปืนถูกกลบด้วยเสียงกรีดร้องที่ไม่ใช่มนุษย์ มันไม่ใช่เสียงร้องของสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บ มันเป็นเสียงที่ดังและแหบห้าว เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความพึงพอใจในเวลาเดียวกัน เหมือนกำลังเฉลิมฉลองความตายของตัวเอง สิ่งมีชีวิตนั้นไม่ล้มลง มันทิ้งตัวลงกับพื้น มันไม่วิ่ง มันคลานเข้าไปในความมืดของต้นสน โดยใช้แขนและขาที่งอในแบบที่ผมไม่สามารถบรรยายได้ โดยไม่รู้สึกคลื่นไส้ ผมเห็นเสื้อแจ็คเก็ตสีแดงถูกลากไปตามพื้นดินแล้วหายไป ผมไม่ตามหา ผมเข้าไปในกระท่อม หยิบแกลลอนน้ำมันเบนซินที่ผมใช้สำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ผมเทมันทั้งหมดลงบนพื้น บนเฟอร์นิเจอร์ และจุดไม้ขีดไฟ ผมเผากระท่อมนั้นจนเหลือแต่เถ้าถ่าน ผมไม่ได้กลับไปที่รถกระบะ ผมเดิน ผมเดินตลอดทั้งคืนจนถึงเมืองที่ใกล้ที่สุด ผมไม่ล่าสัตว์อีกแล้ว ผมย้ายไปอยู่พังงา ผมตื่นขึ้นมาทุกวันโดยได้กลิ่นกำมะถันและได้ยินเสียงผิวปากของเธอ เสียงของเธอ สมบูรณ์แบบ แต่ว่างเปล่า เรื่องเล่าที่สองมาจากคู่รักหนุ่มสาวชาวกรุงเทพ ที่ตัดสินใจไม่สนใจคำเตือนและไปตั้งแคมป์ในพื้นที่ห่างไกลใกล้กับน้ำตกเอราวัณ จังหวัดกาญจนบุรี ในเดือนกรกฎาคมปี 2560 ความร้อนนั้นรุนแรง ทิวทัศน์นั้นกว้างใหญ่และโหดร้าย ฉันกับตูนเพิ่งทะเลาะกันเรื่องแผนที่ ฉันหงุดหงิดเพราะเขาอยากปีนขึ้นไปตามทางเดินที่ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ห้ามเข้า แต่เขาดื้อรั้น ขณะที่ฉันกำลังกางเต็นท์ ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องของเขา มันไม่ใช่เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันเป็นเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจ ฉันเรียก เขาตะโกนกลับมาว่า มีอะไรบางอย่างตัวใหญ่ จิ๊บ หนีไปจากที่นี่ ฉันไม่วิ่ง ฉันคว้าไฟฉายแล้วเดินไป ทางเดินชันมากและพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ฉันพบเขายืนนิ่ง จ้องมองไปยังยอดหน้าผาที่สูงประมาณ200 เมตร เขาซีดเผือด เขาชี้ไป ผู้หญิงคนนั้นอยู่ข้างบน ใคร
ผู้หญิงที่เตือนเราไม่ให้ขึ้นไป
ฉันได้ยินเธอ เธอตะโกนเรียกชื่อฉันและบอกว่าขาหัก ฉันมองขึ้นไปที่ยอด ไม่มีใครสามารถปีนขึ้นไปได้โดยไม่มีอุปกรณ์มืออาชีพ มันเป็นกำแพงหินเรียบๆ เป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อฉันมองขึ้นไป ฉันก็ได้ยินเสียงผู้หญิงแหลมๆดังมาจากด้านบน ช่วยด้วย ตูน มันมืดแล้ว ได้โปรด มันเป็นเสียงผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ ฟังดูใกล้มาก แต่มาจากระดับความสูงที่น่าเหลือเชื่อ ตูน ปีนขึ้นไปอย่างตื่นตระหนก ฉันกรีดร้องให้เขาหยุด แต่เขาหายไปในหมู่ก้อนหิน ฉันอยู่คนเดียว มองไปยังความมืดมิดของหุบเขา เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ทุ้มขึ้น ใกล้เข้ามา ดูเหมือนมาจากข้างหลังฉัน แกน่าจะปล่อยเขาไป ฉันหันกลับมา เปิดไฟฉาย แต่ไม่มีอะไรเลย ยกเว้นรอยเท้า มันแปลกประหลาด แต่ไม่ใช่รอยเท้าเหมือนที่สมชายเล่ามา พวกมันเป็นรอยรองเท้าบูทแต่จมลึกเกินไป ฉันเริ่มตะโกนเรียกชื่อตูน และนั่นคือตอนที่เสียงของเขาตอบกลับมา กำลังกลับไปจิ๊บ ฉันรักเธอ มันเป็นเสียงของเขา แต่เสียงนั้นมีลักษณะเหมือนโลหะ และมันมาจากสองที่พร้อมกัน จากด้านบนของหน้าผา และจากที่ไหนสักแห่งในความมืดของทางเดิน ด้านล่างฉัน ฉันตื่นตระหนก ฉันวิ่งกลับไปที่เต็นท์ ฉันมุดเข้าไปในถุงนอนและเปิดวิทยุดังสุดขีด ฉันสั่นมากจนฟันกระทบกัน ฉันได้ยินบางสิ่งเดินอยู่ในบริเวณที่ตั้งแคมป์ มันไม่ได้เดิน มันคลานลาก และจากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงหายใจ มันไม่ใช่การหายใจของมนุษย์ มันเป็นเสียงแหบแห้ง เสียงฟู่ช้าๆ เหมือนปอดที่เต็มไปด้วยสิ่งสกปรก เสียงนั้นหยุดลงข้างศีรษะของฉันพอดี นอกเต็นท์ และเสียงของตูนก็กระซิบ ห่างจากฉันแค่คืบ แกหนีทำไมวะจิ๊บ แกเป็นผู้หญิงขี้ขลาด ฉันจะไปหาแก เสียงนั้นเป็นเสียงของเขาเป๊ะๆ แต่ประโยคนั้นเป็นสิ่งที่เขาจะไม่มีวันพูด มันเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดที่ฉันเคยเจอมา ฉันนอนอยู่ตรงนั้น ฟังเสียงหายใจปลอมๆนั้นค่อยๆคลานห่างออกไป ฉันพบตูนในตอนเช้า เขาถูกทิ้งห่างออกไป 3 กิโลเมตร เขาอยู่ในอาการช็อก แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกาย เขาสาบานว่า ผีแปลงกาย ตัวนั้นได้หลอกเขาให้ไปถึงยอดหน้าผา โดยเลียนแบบเสียงกรีดร้องของฉัน เมื่อเขาไปถึงที่นั่น เขาพบเพียงหลุมในพื้นดินและความเงียบสงัด เขาสามารถหลบหนีได้ในความสับสน แต่เขาไม่เคยเชื่อในเสียงของฉันอีกเลย ไม่เคยเลย
เขาให้ฉันเขียนโน้ตให้ทุกเรื่อง
เรื่องเล่าที่ 3 เป็นเรื่องล่าสุดในปี 2564 เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ไพร Ranger ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในบริเวณชายแดนแม่ฮ่องสอน พื้นที่นี้รกร้าง มีผู้คนน้อย และมีการลักลอบค้าของเถื่อนและผู้อพยพจำนวนมาก ผมชื่อมานพ ผมทำงานลาดตระเวน เราคุ้นเคยกับการเห็นสิ่งแปลกๆ แต่ไม่มีอะไรเทียบได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ 14 กันยายน เราได้รับแจ้งจากเจ้าของไร่ในพื้นที่ นายสมศักดิ์ แจ้งว่ามีสุนัขป่าโจมตี เราไปถึงที่นั่นตอน3 ไร่นั้นล้อมรอบด้วยลวดหนาม และเรามีกล้องวงจรปิดทุกจุดบอด ผมพบสมศักดิ์นอนอยู่ใกล้ประตูคอก ไม่ใช่การโจมตีของสุนัขป่า ร่างกายยังคงสมบูรณ์ ไม่มีรอยกัดใหญ่ๆ แต่เขาถูกดูดเลือดออกไปจนหมดเกลี้ยง ดูเหมือนซากสัตว์ที่ถูกแขวนตากแห้ง ไม่มีรอยเท้าของสุนัขป่า มีบางอย่างที่แตกต่าง บนพื้นคอนกรีตใกล้ศพมีรอยลึกสองรอย เหมือนมีวัตถุหนักมากตกลงมาที่นั่น รอยส้นเท้า แต่รอยประทับส่วนที่เหลือแปลกประหลาด ถูกยืดออก มันเป็นรอยที่บ่งชี้ว่ามีบางสิ่งเคลื่อนที่เร็วมาก แต่ไม่ได้วิ่งเหมือนสัตว์ ความบอบช้ำทางจิตใจมาถึงเมื่อเราตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด การบันทึกเต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน ประมาณ 22:15 นาที
บนหน้าจอผมเห็นสมศักดิ์เดินออกจากบ้านพร้อมไฟฉาย เขาจะไปตรวจดูฝูงวัว 15 วินาทีต่อมาภาพกระพริบ เมื่อภาพนิ่ง คุณจะเห็นรูปร่างสีดำ รูปร่างของสัตว์สี่ขา วิ่งไปตามรั้ว มันเร็วเกินไป และจากนั้นมันก็หยุด รูปร่างนั้นลุกขึ้นยืน แต่มันไม่ใช่การลุกขึ้นยืนของมนุษย์ มันเป็นการเคลื่อนไหวของการบิดตัว หัวเข่าโค้งงอไปด้านหลัง กระดูกสันหลังยืดออก และร่างกายยืดยาวออก กลายเป็นผอมและสูง ดูเหมือนกระดูกกำลังถูกบดอยู่ภายใน สิ่งนั้นยืนอยู่ได้ครึ่งวินาที มันมีความสูงเท่ากับนักบาสเกตบอล แต่ศีรษะเล็ก กลม และไม่สมส่วนกับร่างกาย เสียงที่ถูกบันทึกไว้ คือสิ่งที่ทำให้ผมอาเจียนในพงหญ้า มันไม่ใช่เสียงกรีดร้อง มันคือเสียงของโลหะที่ถูกขูดกับกระจก และในตอนท้าย เสียงของบางสิ่งที่แตกอย่างรวดเร็ว เหมือนแผ่นเซรามิกที่ถูกทุบ สิ่งมีชีวิตนั้นโจมตี และกล้องก็ล้มลงด้วยแรงกระแทก การโจมตีใช้เวลาน้อยกว่า 10 วินาที หน่วยงานเก็บเรื่องนี้ไว้เป็น การตายจากการโจมตีของสัตว์ป่าที่ผิดปกติ แต่พวกเราทุกคนที่ได้เห็นฟุตเทจรู้ว่ามันคืออะไร ผมขอโอนย้าย ผมไม่หลับโดยไม่เปิดไฟอีกแล้ว การมองดูสิ่งนั้น เห็นวิธีที่มัน เพื่อให้ดูเหมือนความตายทำลายจิตใจของคุณ มันไม่ใช่แค่สัตว์ มันคือความชั่วร้ายที่มีสติสัมปชัญญะ เป็นเรื่องยากที่จะประมวลผลความคิดของบางสิ่ง ที่กินความหวาดกลัวและการเลียนแบบ เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่มีโครงสร้างของตำนานที่เราเคยได้ยิน พวกมันโหดร้าย พวกมันเกี่ยวกับการทำลายความเชื่อมั่นในความเป็นจริง ไม่เพียงแค่ฆ่า มันทำลายคุณก่อน โดยใช้เสียงของคนที่คุณรัก ใช้ภาพลักษณ์ของคนที่คุณไว้ใจ หากคุณเคยเจอเรื่องราวที่คล้ายกันนี้ หากคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านั้น โปรดระมัดระวัง ความเงียบเป็นอาวุธ และเสียงของคนที่คุณรู้จัก อาจเป็นคำเตือนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ หากคุณรู้สึกถึงความหวาดกลัวอย่างแท้จริงจากเรื่องราวเหล่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และเปิดการแจ้งเตือน ที่นี่ ความจริงนั้นมักจะรุนแรงกว่าตำนานเสมอ